สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม Hotel Escape นะครับผม นี่เข้ามาแล้วนะครับ มาเริ่มต้นเราก็รอเพื่อนก่อนนะครับ รออลิสมาก่อนนะ โอ้ยอลิสเข้าเกมช้าเหลือเกิน ไม่ยอมมาไม่ยอมมา สงสัยว่าเน็ตจะกาก <laughs> ไม่มาเอามาแล้วมาแล้วหัวชมพูมันเลย นี่ไงโดดดึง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 ไปยังไง เราไปลุยกันเลยไหมไปอ้าวมาถึงก็ไปไม่รอเลย
มาแล้ว
โอ้ไปไป
ไปตรงไหนต่อ
สงสัยเราต้องขึ้นไปทาง นี่ต้องเปิดสวิตช์ก่อน เปิดสวิตช์แล้วเราก็ต้องขึ้นไปทางช่องระบายอากาศเลยดีไหม นั่นไงครับปีนกันนั่นเอาไปไปปีนตามขึ้นไปดูดินั่นไง มาได้แล้ว แล้วอลิสหายไปไหนเนี่ยเอาช่องก็ปิดเอาจะเข้ามาถูกไหมเนี่ย เจอไหม
เอ้า แล้วต้องกดตรงปุ่มตรงไหนอ่ะ
เจอไหม ตรงสีแดงๆเขียวๆเมื่อกี้มายังอะ
กำลังมากำลังปีนอยู่
โอ้ยรอตั้งนานแล้วเนี่ยประตูยังไม่เห็นเปิดเลยไปกว่า <laughs> อ้าวมาแล้วมาแล้วเอาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมาแล้วก็ไม่เคยจะรอกันเนาะ ไปต่อไปเราเข้าไปที่โอ้เรามาสู่ที่ระบบระบายอากาศของโรงแรมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องระวังเลเซอร์นะระวังให้ดีเลยล่ะ
ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
โอ้โหไม่เคยจะรออีกแล้วเลเซอร์ต้องระวังให้ดีนะ ถ้าโดนสงสัยจะตายนะครับไอตัวสีแดงๆเนี่ย <laughs> เฮ้ โดนไหมล่ะไม่โดนอ่ะฝีมือดีฝีมือดีโดดครับปั๊บนั่นนั่นนั่นแน่ ไปแล้วมันก็
ไปก่อนนะ
อ่ะนี่ไม่รออีกแล้วไม่รออีกแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โหบอกให้รอกันบ้าง นั่นไงตัวแตกสิจ๊ะ <laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่สักที นั่นไงขาดอีกแตกอีกมันสูงนะเนี่ย มันก็โดดยากประมาณหนึ่งอะนะ มันก็พอจะท้าทายนะไม่ได้ง่ายซะจนเกินไป ก็ต้องค่อยๆกระโดดใช่ไหมอลิส
ใช่
นั่นไงอลิสกระโดดพร้อมกันอ้าวร่วงอีกตายอีกแล้วเอาเข้าไป โอ้ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่ะ มันก็เล่นเพลินๆนะนี่เราต้อง เป็นเกมที่เราจะต้องหนีออกไปจากโรงแรมนะจ๊ะ หนีออกไปจากโรงแรมโรงแรมมันมีเหตุการณ์อะไรมากมายนะ ไปอ้าวเข้าไปละ เข้าไปละ ไปแล้วนี่ไงเราผ่านเข้ามาในช่องอากาศและช่องระบายอากาศนั่นอลิสไปไกลเลย ไม่รออีกแล้ว โอ้จะรีบไปไหนเนี่ย
<laughs>
เอาไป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 เอาค่อยๆไต่นะถ้าหล่นลงไปแล้วก็ต้องไปเริ่มที่จุด save ของเราซึ่งตัวเขียวๆนั่นแหละ อ้าวนั่นแหละครับ save จ้า
ไปก่อนนะ
โดดจ้าเฮ้ยการกระโดดของเกมนี้เนี่ยมันมีการหมุนๆนะเห็นไหมนั่นน่ะอ่ะ เขาบอกว่าตรงนี้ลื่นมาก โอ้โหลื่นสุดๆจะรอดไหม เอ้ยมันเหมือนจะ ง่ายแต่มันก็ โอ้ยลื่นอีกแล้วเอาไป
เอ้าถ้าพ่อหมุนอย่างนี้ก็สบายสิ
ตาย ตายตายตายครับผมตายเข้าไป โดดไปจนกว่าเราจะผ่าน เราไม่มีความย่อท้อนะฮะค่อยๆโดดไปโดดไป ค่อยๆระวังระวังนะมันลื่นเราก็ต้องค่อยๆโดด จะหมุนทำไมเนี่ยโดดเนี่ยโอ้โหหมุนเหลือเกิน การโดดเขาลีลาอันนั้นนั่นนั่นลีลาเหลือเกิน เอาไปต่อนะครับไปต่อ เดินไปเดินไป ตามไปเก็บมันมีไอ้ตัวสีฟ้าให้เราเก็บด้วยนะเราเก็บไปเรื่อยๆนะมันทำอะไรได้มันไม่ได้เกี่ยวกับการผ่านด่านนะแต่ก็เก็บไป น่าจะสะสมคูปองอะไรบางอย่างนะ
พ่องั้นหนูไปก่อนนะ
โอเคโอเค นี่ไปเรา save แล้วก็โดดไป โดดจะอาลูเอาล่วงอีกแล้ว <laughs> ปะโถ มันไม่ง่ายนะแต่ก็ไม่ยากหรอกนั่นแน่ไม่ยากเกินความสามารถ ไปไปไป แล้วก็ไปต่อไปต่อกระโดดนี่ อันนี้หมุนตลอดหมุนเหลือเกินจะล่วงต้องหมุนนี่แหละ ล่วงไหมเนี่ยรอดไหม รอดแล้วไปลุยลุย ไปต่อครับเราจะไปเจอกับอะไรต่อไปเราก็เดินตามเก็บไอ้เสือฟ้านี่ไปเรื่อยๆนะ อ่ะลงมาที่ห้องอะไรนะเนี่ย
ห้องโรงหนังหรือเปล่า
โอ้เขาบอกว่า ผู้จัดการโรงแรมเนี่ย ติดตั้งกับดักไว้เยอะมากเลยโอ้ต้องระมัดระวังกันนะ ไป
งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะเดี๋ยวก็ตายแล้ว
เอาเถอะไปก่อนอีกแล้วไปก่อนอีกแล้ว ไม่เคยจะรอกันทุกที ไปด้วยค่อยๆไป โรงแรมอะไรเนี่ยพื้นมันจะแตกอะไรขนาดนี้โอ้โหคนมันจะมาพักได้ยังไง พื้นแตกเละเทะไปหมด
ล่วงไปหนึ่ง
ร่วงไปหนึ่งแล้วผมก็จะร่วงต่อไหมอ่ะร่วงด้วยครับผม ไม่รอด เอาละเอามาอีกสักรอบ คราวนี้ต้องระมัดระวังนะ ค่อยๆไปนะ ค่อยๆโดด เราไม่ต้องไปตรงนู้นหรอกเราไปตรงนู้นเพราะเราจะเก็บสีฟ้าใช่ไหมนี่เราไปทางนี้ต่อเลย มันน่าจะโดดได้นะทางเนี้ย อ้าว อ้าวไปทำไมอ่ะ หล่นไปทำไมอ่ะ
ล่วงไปอีก
อ้าว ไปแล้วนะนี่โดดมาทางนี้แล้ว นี่เพลินเพลินเพลิน มันก็เป็นเกม obby ที่เพลินๆนะครับ adventure นิดนึง มีเนื้อเรื่องของการ หนีออกจากโรงแรมนะ โรงแรมอะไรพื้นแตกร้าวขนาดนี้จะอยู่กันได้ยังไงครับ อ้าว save จ้า
อุตส่าห์มาตามนะเนี่ย งั้นไปก่อนนะ
save แล้วเราก็ไปกระโดดข้ามเลเซอร์อีกเหมือนเดิม อย่างระมัดระวังนะครับแน่ๆระมัดระวังเขาบอกว่าลิฟต์เนี่ยมันเสียนะมันลิฟต์มันจะตกข้างล่างอย่างเดียวเลย ต้องใช้ประตูหนีไฟน่ะ รู้ไหมต้องใช้ทางประตูหนีไฟเอามาเร็วๆดิเพื่อนๆ เพื่อนๆมาดิครับ
อ๋อขึ้นลิฟต์เหรอโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นลิฟต์ลงไปทำไมกันเราบอกว่าลิฟต์มันเสีย โอ้ยเขาให้ไปทางประตูหนีไฟ จะลงลิฟต์ไปทำไมเนี่ย ปะโธ่ เอามาใหม่มาใหม่กระโดดใหม่จ้า รอเพื่อนๆก่อนเอ๊ะประตูนี้ไปได้ไหมประตูนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้ อ่ะตัวแตกมาอีกแล้วโอ้ยอลิสเอ้ยเจ็บไหม
เจ็บ
<laughs> นี่ไงประตูหนีไฟอะเปิดประตูแล้ว เปิดประตูรอแล้วจ้ามากันเร็วๆสิเพื่อนๆ ไม่ใช่ไปลงลิฟต์กันอีกล่ะ โอ้โหจะออกแต่ลิฟต์กันอย่างเดียวเลย เขาให้ออกทางประตูหนีไฟก็จะลงลิฟต์นั่นๆไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปเอา ไปทำไมล่ะเปิดประตูให้แล้วเนี่ย ทำไมไม่มา
ก็จะเก็บตัวไง
อยากเก็บตั๋วสีฟ้าน่ะเหรอ
ใช่
โอ
เอาไว้ซื้อขอ้ง
เอ้ามันซื้อของใช่ไหมเออเราต้องเก็บไปเรื่อยๆนะเอามาละ อ้าวอลิสก็ยังตัวแตกไปเหมือนเดิมเพื่อนคนนั้นเขารู้ละเขารู้ว่ามันต้องไปทางนี้แล้วก็ไปก่อนละ เอามาแล้วลิฟต์มาแล้วไปกันเถอะไป ไปเลย อ่ะขึ้นบันไดจ้า เก็บตั๋วสีอ่ะแล้วลงมาทำไมวะเนี่ย เอ้าสงสัยจะไปเก็บตั๋วสีฟ้า โอเคตอนนี้เราก็มาถึง โอ้ยต้องระวังนะระวังไอน้ำที่พ่นออกมาจากช่องระบายอากาศนะ ท่อระบายอากาศพ่นน้ำออกมาพ่นไอน้ำมาเนี่ยมันจะร้อน ห้ามโดนล่ะ ถ้าโดนนะไหม้เลยนะ สุกกันเลยทีเดียว
เหรอ
ใช่
ตอนนี้ยังไม่มาเพราะว่ากำลังจะเก็บตั๋ว
เราไปเก็บตั๋วสีฟ้าอยู่ไงงกจริงๆไม่มามายังไหมอ้าวกำลังตามมาละกำลังตามมาละ ไปละงั้นเดี๋ยวไปรอข้างหน้าแล้วกันนะ ไปละจ้านี่ดิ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  เราไปดูซิประตูนั้นมันมีอะไรอ้าวเปิดแล้วปั๊บเซฟก่อนจ้า โอ้มีสระว่ายน้ำโอ้น่าเล่นน้ำเหลือเกินลงมาอย่าไปลงดีกว่า เออมายังล่ะอ้าวมาแล้วเปิดประตูให้เข้ามาเข้ามาเข้ามาดิโอเค ไปกันไปกัน
อ๋อเหมือนว่าเราต้องกดปุ่มอันใดอันหนึ่งใช่ไหม
ใช่จะเก็บตั๋วสีฟ้าก่อนละกันนั่นนั่นนั่นนี่ เอาไปไหนแล้วล่ะไปไหนแล้วล่ะนี้ไปไหน อ้าวทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะกินอะไรอ่ะ กินโค้กอ่ะกินด้วยกินด้วย กินด้วยดิอ้าวกดกันมาใหญ่อ้าวกดใหญ่ <laughs> เออกดแล้วก็ไม่กิน
พ่อ ลองว่ายน้ำดูไหม
เฮ้ยจะดีเหรอ เดี๋ยวเก็บตั๋วสีฟ้าก่อนลงไปว่ายน้ำมันจะว่ายได้จริงเหรอว่ายเล่นเงี้ยเหรอ อ้าวลงไปแล้วดิว่ายเป็นไงล่ะว่ายเล่นจม <laughs> จมซะแล้ว เพราะว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างกดปุ่มดู เอ้าน้ำลดจ้า ไปเลยเร็วๆมีช่องด้วยแล้วลิศไปเร็ว
หนูไปก่อนนะ
ลงด้วยเอา น้ำมา ลงไม่ทันนะเอาใหม่เอาใหม่ไปด้วยไปด้วย ไปไปไปอาจจะไปนอนทำไมไปไปไป จะไปนอนเตียงอีกเปิดจ้าน้ำลด คราวนี้ต้องรีบลงนะไม่รีบลงโดนจมน้ำอีกนะ โอ้เก็บตัวสีฟ้าก่อนเก็บตัวสีฟ้าก่อนโอ้ยไปทางไหนดี โอ้ยเอาละครับมาอยู่ตรงอะไรอีกแล้วเนี่ยตอนนี้ โอ้ นี่เรามาถึงห้อง หม้อต้มไอน้ำ เรามาถึงส่วนบริเวณหม้อต้มไอน้ำของโรงแรมแล้วไปไป โดดไปเรื่อยๆไหนอะ
วิ่งรอด้วย
อยู่ไหนล่ะลิศอะ เอามาเพื่อนก็มาเอาล่วงครับรอละ อ่ะละรอละรอละ รอละครับ อ้าวไปละเอาลิศนำเลย รอดูเอารอดูเอาตัวแตก บายบุยบุยบุย อันนั้นแน่โดดละจ้าหมุนติ้วหมุนติ้ว อ่ะรอก่อนนะจ้าขอรอตรงนี้นะ โอ้เอามาเหมือนกันตามมาติดๆโอ้ยอ่ะเอ้ยล่วงอีกแล้วครับผม โอ้ย
เมื่อกี้หนูทำพ่อตายเหรอ
ไม่ใช่มั้ง นั่นนั่นนั่นแน่โดดไปแล้วโดดไปแล้วรอด้วยรอด้วยไปกันเถอะเอาโดดยาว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 เอามาแล้วครับ
กระโดดยาวพร้อมๆกันเลย
ใช่เอาล่วงอีกแล้วครับโถโดนกับดักซะแล้วโอ้ยมันยากเกินปุยมุ้ย <laughs> ยากปุยมุ้ย ก็ไม่ยากละสบายสบายบุยบุย เอาโดด
เดี๋ยวก็เกิดใหม่นะ
ล่วงอีกแล้วครับ อ๋อเราต้องไต่ท่อนี้ไปแน่ๆไป ไต่ท่อไป ท่ออยู่ใส ไป ไต่ด้วยค่อยๆไต่เก็บตั๋วเก็บตั๋วเก็บ ล่วง <laughs> โอ้ยใครเขาเอาท่ออยู่ไกลจังวะ ไป ลงอีก ลง อันจะเอ้ย ฮึบฮึบฮึบกระโดดฮึบฮึบนั่นแน่เอ้ยเกือบล่วง เก็บตั๋วสีฟ้าจ้า ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว เอาละเอาละต่อไปเราจะไปเจอกับอะไรเนี่ย อุ้ยโอ้โหเขาบอกว่าวิวนี่มันร้อนนะเนี่ยในนี้มันร้อนมาก ก็ควรจะร้อนมีแต่ลาวาทั้งนั้นเลยนะ เราก็ต้องกระโดดเหมือนเดิม กระโดดด้วยทักษะสุดยอดของการโดดหมุนติ้วหมุนติ้วโอ้ยหมุนตัวโอ้โหไกลเว้ยเฮ้ยไกลเว้ยอาจจะปะจะโอ้ยเกือบไป เอ้ยเรียบร้อยจ้าผ่านจ้า ต่อไปนะครับ save ก่อน save เสร็จแล้วเราก็ไปลุยๆระวังนะลาวาร้อนลาวามันร้อนอย่าไปเล่นกับลาวาเล่นกับไฟไม่ได้นะเล่นกับลาวาลาวามันร้อนลาวามันก็จะลวกเราได้ต้องระมัดระวังนิดนึงนี่นะปะจะ ไม่เล่นกับลาวากระโดดลงไปเลยครับไม่ใช่สระว่ายน้ำนั่นนะปะโถลงไปทำไมเนี่ย เอาละไปต่อ
พ่อรีบๆมานะ หนูรออยู่
โอเค ไปเลยจ้ารอยืนรอจริงๆด้วยแหมอลิสรออยู่ ไปไปค่อยๆเดินแล้วเราก็ค่อยๆเดินละ เราจะไปเล่นแบบอันตรายไม่ได้ safety อาจจะไปดีเกือบ ผ่านจ้าไปลุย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  ไปขึ้นไปต่อเราจะเจอกับอะไร
ไปก่อนนะ
เราก็ต้องค่อยๆโดดไป อันน่ะหมุนจังแหละไอ้เรื่องถุงโดดเนี่ยหมุนจริง กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆเราจะไปเจอกับด่านอะไรต่อไป ค่อยๆโดดระวังร่วง ร่วงแล้วก็อาจจะต้องเล่นใหม่อีกทีเหมือนเดิม
ใช่
แต่เหมือนด่านนี้เขาจะไม่ได้มีเยอะมากนะ น่าจะประมาณ20กว่าด่านก็น่าจะจบแล้ว มาขึ้นลุย อ้าวเหยียบหัวพ่ออีกแล้ว เอานี่อะไรเนี่ย อ้าวก็ยังเป็น ห้องต้มในน้ำอยู่ดี มีท่ออีกแล้วท่อส่งความร้อนแน่นอน ไปโดดข้ามไม่ข้ามจ้า ต้องอาศัยการเทคตัววิ่งมาหน่อยนะครับวิ่งหน่อยวิ่งโดด วิ่งวิ่งวิ่งโดดวิ่ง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 โดดวิ่ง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 โดดวิ่ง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 โดดด้านแน่ผ่านครับ ไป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  เอารออยู่นี่เองเข้าประตูกันไปเลย What that อะไรเนี่ยกำแพงอันหยัง กำแพงอะไรเนี่ย มีหน้าตาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโดดเข้าไปอ้าวเรียบร้อยแบนตัวแตกกันไปทั้งคู่ สงสัยเราต้องรอจังหวะเราวิ่งไปทีเดียวนะลิศนะ
โอเค
1 2 3ไป ไปไปยะโอเคเรียบร้อยอ้าวลิศไปไหนอะ มาปะเนี่ย
รอด้วย รอด้วย
มาปะเนี่ยตามมาอยู่เหรอ
รอด้วย อย่าเพิ่งไป รอด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน กระโดดแล้วอลิสแซงไปต่างหากแล้วต่างหาก ทำเป็นมาฟอร์ม นี่เราต้องนั่นไงนั่นไงยืนรอเราอยู่ข้างบนโถเอ้ย รอด้วยรอด้วย นั่นตัวแตกอีกแล้ว เราไปโดนไอ้เขียวๆนี่ไม่ได้นะต้องค่อยๆเดินผ่านซอกอับ
นำก่อนนะ
อุตส่าห์พูดอยู่นะว่าให้เดินผ่านซอกไปเนี่ยก็ยังจะไปเหยียบสีเขียวๆอีก นี่กระโดดซะเลยโชว์สเต็ป กระโดดอาจจะง่ายขึ้นนะ ต้องลองโดดดูอ่ะ
รีบๆมาจะได้รีบไปไง
โอเครอแป๊บหนึ่ง รอสักครู่ ไปไปไป คราวนี้ได้ขึ้นลิฟต์จริงๆโอเค ขึ้นละได้ขึ้นจริงๆแล้วคราวนี้ ไปรอลิฟต์แป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งลิฟต์ยังไม่มาจ้าสงสัยคนจะเต็ม
เปิ ดแล้วเปิดแล้ว
ไปด้วยเข้าเลย ไปขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์ อ้าวทำไมอ่ะนี่ไง นี่คืออะไร เกิดอะไรขึ้นอ้าวอ้าวเสียปะเนี่ยอ้าวนั่นไง โอ้โหโอ้โห ฝาลิฟต์โดนหัว <laughs> โอเคไปไต่เก็บสีฟ้าแล้วก็ไต่ขึ้นไปจ้า ไต่ขึ้นไปเพราะเราล่วงลงมาล่วงลงมา
ตอนหลังๆ อาจมาช้าหน่อยนะทุกคน
ทำไมอ่ะ
เพราะมันล่วงบ่อย
<laughs>
พ่อก็ล่วงไปแล้วคนนึง
ก็ต้องล่วงบ้างอะไรบ้างนิดนึง ค่อยๆไต่ขึ้นไปนั่นไงไปเก็บของแล้วสิท่า เห็นไม่ได้สีฟ้าเนี่ย รีบเก็บตลอด ไปเก็บมั่งไปนะ ไปไหนต่อนั่นไงมี ตัวให้ปีนขึ้นไปอีกมีทัศน์ให้ปีนขึ้นไปอีกแล้วปีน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 อ้าวเห็นอะไรร่วงแวบๆอลิสร่วงไปอีกแล้วใช่ไหมไปเล่นอะไรมาล่ะ นี่คืออะไรไม่มีอะไรไปต่อ ไปต่อไปต่ออ้าวนี่ไงเจอแล้วทางเข้า โอเคเดี๋ยวรอลิฟต์แป๊บนึง อยู่ไหนนี่ มายังอ่ะ
ยังไม่มากำลังมา
อ๋อนี่ไงเนี่ยไต่มาแล้วไต่มาแล้วไป โอ้รอตั้งนานไปกันต่อ เดินเข้าไปในท่อเนี่ยไอ้ท่อระบายอากาศมันช่างเดินเก่งเหลือเกินอ้าว มาละเปิดเข้ามาในห้องโรงแรม โอ้นี่มันเป็นสถานที่น่าขนลุกอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นส่วนที่ถูกทิ้งร้างของโรงแรม แต่ดูแล้วยังไงมันก็ไม่ใช่ส่วนทิ้งร้างอะไรนะเนี่ยดูมันเหมือนเราเข้ามาในตัวโรงแรมนะ มีฟันด้วยดูเห็นป่ะ เหมือนมีฟันมีปากเข้ามาในตัวของโรงแรมอ่ะ เออ ไปไปไป โดด โดดเลยโดดเลยเฮ้ย เอาไงดี โดดปะอ้าวร่วงดีครับพี่น้องครับอลิสไม่รออีกแล้วครับเห็นไหมเห็นไหมมีฟันเนี่ยเราเหมือนเราเข้ามาในตัวโรงแรมอ่ะ เอานี่ไงอลิสก็มาเหมือนกัน เป็นตัวโรงแรมเนอะใช่ไหม
ใช่
เหมือนเราเข้ามาในมีเส้นเลือดอันร่วงอีกแล้วว่า โอ้โหมันน่าขยะแขยงมันโดดยากนะเนี่ย อ่ะค่อยๆเดินไป เดินไปตามเส้นเลือดของมัน อ้าว โดดตามเส้นเลือด ค่อยๆโดด แล้วก็เดินไปให้สุดๆก่อน มันจะโดดง่ายขึ้น เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆไง เห็นไหม พอใกล้ๆแล้วก็โดดง่าย โดดปั๊บ โดดไปปุ๊บ อีกล่องเลือดอะไรนี้ ยี่ ยังไงนะ เราต้องวิ่งเลยเหรอ ใช่ไหม
ใช่ คือเราต้องวิ่งหน้าปุ๊บ พอใกล้จะถึงแล้วก็กระโดดปุ๊บ
เหรอ
ถึงเลย
อ๋อ เนี่ย โดด โอเค ถึงเลยจริงๆด้วยอ่ะ เยี่ยมไปเลย โอเค เราออกมาจากสวนเลือดแล้วนะ ค่อยชั่วหน่อย สยองเหลือเกิน มันน่าขนลุกอย่างที่เขาบอกจริงๆนะ
ใช่
โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มออกมาในส่วนของ อะไรเนี่ย เขียวๆนี่มันเหมือนเป็นน้ำย่อยหรือเปล่าเนี่ย <chuckles> โอเค ไป
ก็น่าจะใช่แหละ
ค่อยๆไป
เขา
ค่อยๆโดดไปเรา
เหมือนเขากินอะไรสักอย่างเข้าไปอ่ะ เขากินหินเหรอ
จะลืมนะนี่มันคือโรงแรมนะ <laughs> อ้าว ปะโถ อ้าว ร่วงเหมือนกันไป
ก็มันเป็นหยีๆไง
ไม่เป็นไร โดดใหม่ ค่อยๆโดดไป
อ๋อ เข้าใจละ
ทำไมอ่ะ
มันคือ
มันคือ
โลดู
หาย มันคือที่จะเอือเหรอ ว้าย ของโรงแรมอะนะ
ใช่
โรงแรมอะไรจะมีน้ำย่อยด้วย ไม่เอาหรอก ไปเถอะ ไปเถอะ เรารีบไปดีกว่า เรารีบไปกันดีกว่า อ่ะ มา เอาไหนล่ะ อลิสอยู่ไหนล่ะ นี่
กำลังมาอยู่
คนนี้เขาก็รอนะเนี่ย เหมือนรออลิสหรือเปล่า หรือรอพวกเราไปด้วยกัน เอาเป็นไรเดินขึ้นเดินออก
หรือว่าเป็นแฟนคลับ
แฟนคลับเหรอครับ โอ้ สงสัย ไรอัน มิสเตอร์ไรอัน เดี๋ยวรอลิสก่อน ลิสมาเร็วๆ เราต้องทำตัวเชียร์นะฮะ อ้าว เอามาเร็วๆ มาเร็วๆ เอากวักมือเรียก เอามาเร็วๆ <laughs> นี่ไง ไง เป็นไง กองเชียร์โอเคไหม
โอเค
โอเค แล้วทำไมโดดลงไปในน้ำอีกแล้วอ่ะ โอ้โธ่เอ้ย ลงน้ำย่อยอีกแล้วอ่ะ
ก็คือโดดพลาดอ่ะ
เอามาเร็วๆ กวักมือเรียกรอแล้ว เอาล่วงไปอีก โธ่ โอ้ย ไม่ต้องรีบรออยู่
โอเค
<laughs> ไม่ต้องรีบหรอก แต่รออยู่ อันแน่ มาแล้ว เอามาเร็วๆ กวักมือ กวักมือ เอามาเร็วๆ อลิส มาเร็วๆ อันนั้นแน่ มาแล้ว มาแล้ว กวักมือมาเร็วๆ เอามาแล้ว เย้ โอเค ต่อไปเราก็จะเข้าลิฟต์ไปเลย ลิฟต์อีกแล้วครับ จะพาเราไปไหนกันนะคราวเนี้ย นั่นๆๆๆ ขึ้น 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 อ้าว เราโผล่ในโรงแรมอีกรอบนึงแล้วล่ะ เก็บสีฟ้าไป คราวนี้ไปไหนต่อ ไปทางช่องระบายอากาศเหมือนเดิม ทางดีๆมีไม่ไปนะครับ เราก็จะไปแต่ห้องระบายอากาศอย่างเดียวเลย อันแน่ เราออกมานอกโรงแรมแล้ว ข้างนอกแล้วเนี่ย ต้องระมัดระวังนะ เห็นชายทะเลไหมน่ะ อลิเห็นเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะได้ซื้อของแล้ว
มัวแต่ดูทะเลไง โอ้โหช็อตเลย ช็อตเลยเป็นไง อันนั้นน่ะโดดลันลาไปแล้วสงสัยเราจะรอดแล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ นะ มันจะใกล้รอดแล้วนะ เอาละ
สงสัยมีคนลืมเก็บ ตังค์นะ
เราเก็บแป๊บหนึ่งก่อน <laughs> สงสัยมันจะต้องเอาไปซื้ออะไรได้แน่ๆเนาะ
ใช่สองอย่างแล้วนะที่ลืมเก็บ
ไม่เป็นไร มีนิดเดียวก็พอแล้วเอาละขึ้นเราจะใกล้แล้วนะ อยู่ข้างนอกเห็นทะเลแล้วอะยังไงก็รอดจากโรงแรมนี้แน่ๆ ใช่ป่ะ
ใช่
โอเคเอาปีนไป ค่อยๆปีนขึ้นไปกัน ปีน ปีนบันได เย่โอ้เขาบอกให้ใช้ตัวไอ้นี่นะครับสลิงเนี่ย เพื่อที่จะหลุดออกจากโรงแรมนี้ได้อันแน่
ตอนแรกกะว่าจะลงไปด้วยกันนะ
เราต้องไปหยิบนี่สิเหยียบนี้เพื่อที่ให้มันมา นะมาละกระเช้ามาละไปด้วย ไปด้วยโอเค ไปวิ่งอ้าวอลิสไปทำอะไรอ้าวล่วงครับอลิสล่วงไปแล้ว ปะโถจะลงมาทำไมเนี่ยเย้ we
ก็ไม่มีที่ นั่ง
escape well done เรารอดแล้วเย
ไม่มีที่นั่งก็ต้อง
้ แล้วไหนอะอลิสอยู่ไหนอะ
อยู่
เดินมาเหรอ
กำลัง ใช่เดินมา
อ้าวพอล่วงแล้วก็เดินมางี้ อ๋อนี่ไง ไอ้ตังที่เราเก็บมาสีฟ้าเนี่ยมันจะใช้มาแลกของเล่นพวกนี้นะ อ๋อในที่สุดเราก็ผ่านมาจากโรงแรมนรกแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาซื้อของดูแล้วก็เล่นดูว่ามันมีอะไรบ้างอ้าววิ่งมาละวิ่งมาตามชายหาด โอ้ยมาทางลัดนะเราน่ะ <laughs> เอาไปเราไปซื้อของมาเล่นกันดีกว่า เนาะ เอาอะไรดีเอาอะไรดีขึ้นรอบจะขึ้นกลับไปอีกรอบเหรอ สงสัยมันคงจะไม่ค่อยขึ้นอ่ะคิดว่า เราคงต้องโดดขึ้นไปหรือทำอะไรสักอย่าง เอาไงดี ลองไปซื้อของกันก่อนไหมล่ะ
หนูว่าขึ้น ลองขึ้นก่อนไหมเดี๋ยวค่อยซื้อของ
มันขึ้นไม่ได้น่ะดูดิจะไต่สลิงไหมเหรอลองเดินดูนะร่วงครับ มันยากเกินไปเอาล่วง ตกทะเลไปแล้ว โอ้ยอ๋อดีนะเกิดใหม่ตรงนี้ อ่ะลองซื้อดินั่นไงซื้อสปริงได้จริงด้วย อ่ะซื้อสปริง นี่ซื้ออะไรอ่ะซื้อสปริงเหมือนกันเหรอ นี่
ซื้อมาไม่ได้ลองใช้ช้อปปิ้ง
ลองโดดดูหน่อยดิสปริงว้าวดูวิวความสูงครับวิวจากมุมสูงนะครับนี่ แต่อยากขึ้นไปอีกทีอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปลองลงไอ้นั่นมาสักรอบไหม นะ
ก็ลองดีนะ
ลองลงกระเช้าอีกสักรอบหนึ่งนะ โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวลองซื้อทางเดินขึ้นไปดีกว่า อ้าวแล้วอลิสไปไหนเนี่ย หายไปไหนแล้วอ่ะ
ลองดูข้างบนฟ้าไหมล่ะ
ขึ้นมาเดินเล่นอยู่ใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรซื้อละซื้อทางเดินเรนโบว์ละ ไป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 เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ใช้ทางเดินเรนโบว์เนี่ยเดินกลับขึ้นไปข้างบนเลยเพื่อเราจะได้ลงกระเช้าลอยฟ้าอีกรอบนึง กระโดดโดดโดดกระโดดโดดโดดมันก็สวยดีนะแบบนี้มันก็โอเคนะเนี่ย ไปกระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปเพื่อที่จะนั่งลอกลอยฟ้าลงมากระเช้าลอยฟ้าลงมาอีกรอบนึง อ้าวร่วงปะโถเดินดีๆดีครับ แล้วนี่จะขึ้นมาด้วยปะเนี่ย
กำลังก็ไม่ขึ้นนะ
เอา ไปด้วยกันดิ จะได้ลงพร้อมกันไง ได้ปะ
ได้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่า
อ๋อฮะเนี่ยค่อยๆกระโดดมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเห็นป่ะ เดินทางเดินแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะ
อ๋อ
มันก็เพลินๆอ่ะนะดูดิอาจจะถึงแล้วน่ะใกล้ละใกล้ละ ใกล้ถึงแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะลองลงด้วยกระเช้าไฟฟ้าอีกรอบนึงนะครับ
ได้ยินเสียงไหมคะ
เสียงอะไรคะ นี่ไงถึงแล้วเย้กลับมาถึงที่เดิม แต่เราไม่เข้าไปในโรงแรมอีกแล้วนะเพราะโรงแรมมันน่ากลัวใช่ไหม
ใช่
กว่าจะหนีออกมาได้จะเข้าไปทำไมอีกล่ะปะโธ่อลิสมายัง
กำลังมา
รีบขึ้นมาดิ จะได้ลงพร้อมกันเนี่ยเอาใหม่คราวนี้นั่งดีๆนะ ไหนล่ะมายังเนี่ยโอ้โหรอนานแล้วเนี่ย อ่ะเรียกกระเช้าขึ้นมาก่อน ไหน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  โอ้ยอลิสหายไปไหนเนี่ย โอ้โหนี่เป็นคนเดินหรือเต่าคลานเนี่ยฮะ มาช้าเหลือเกิน รอนานแล้วนะเนี่ย ใกล้ยัง
ยัง
โอ้
กำลังขึ้นมาอยู่
เร็วๆเลยเร็วๆเลย โอ้จะได้ลงรอบอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยอุตส่าห์กว่าจะผ่านด่านนะต้องเล่นให้คุ้มซะหน่อย ว่าแถวนี้มันมีที่เล่นเนี่ยคือรอกเนี่ยแหละสนุกดี ใช่ไหม
ใช่
เออ แต่ว่าแต่ว่า อันนี้อยู่ไหนน่ะโอ้โห เดินดุงดึงดึงดึงอยู่นู่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้มองไม่เห็นนี่เราก็เหมือนกับเขาลอยฟ้าขึ้นมาเลยนะโอ้โหดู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  ลอยมาเลยเชียวเดียวเชียวมาละมาละมาละเอาละ ถึงสักทีรอตั้งนานนะ ไปลงกันยังอ่ะ
ลงกันเลย
มาดิ ไปนะ เอาขึ้นมาดิขึ้นมาดิ ขึ้นมาอ้าวไม่ขึ้น ปะโถ เรานั่งคนเดียวก็ได้ เดี๋ยวนั่งลงมาเองใช่ไหม
ใช่
โอเคนั่งมานั่งมามายังอ่ะ อ๋อนั่นไงกำลังมา โอเค มาแล้วเย้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับแมปนี้นะครับ obby ตัวนี้ก็เป็นแบบ adventure นะผจญภัย เพื่อที่จะหนีออกมาจากโรงแรมนะ ก็เพลินๆน่ะสนุกดีใครที่อยากลองเล่นก็ลองไปหาเล่นดูนะ โอเคงั้นไปก่อนนะบ๊ายบาย